มารู้จักส่วนของผู้ถือหุ้นจากตัวอย่างหุ้นนี้กันค่ะ เราจะเห็นว่าในหุ้นนี้นะคะ ในตารางงบย่อเนี่ยของหุ้นนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนของผู้ถือหุ้นในปี หกสอง เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยนะคะ จากปี หกหนึ่ง ก็คือเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย กว่าล้าน ซึ่งตรงเนี้ยพอเราดูเนี่ยตัวกำไรเนี่ยก็ไม่ได้มากนะคะของหุ้นนี้ในปี หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็ในส่วนของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยก็เท่าเดิม และส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย กว่าล้านเนี่ยมันเกิดจากอะไร ใครสงสัยในประเด็นนี้ มาติดตามกันได้จากคลิปนี้กันค่ะ YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะรู้จักส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ก็ต้องรู้ก่อนว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของงบดุลนั่นเองนะคะ ก็คือสินทรัพย์รวมเท่ากับหนี้สินรวมบวกด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะ และในองค์ประกอบของส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ค่ะ จะประกอบด้วยสี่ส่วนใหญ่ ส่วนแรกก็คือมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว หรือเราจะเรียกว่าทุนที่เรียกชำระแล้วก็ได้ค่ะ ส่วนนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นถ้ามีการเพิ่มทุนหรือว่าการออกหุ้นเพิ่มทุนต่างๆนะคะ ก็จะทำทำให้ไอ้ตรงมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วตรงนี้เพิ่มขึ้น พอมันเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ แต่จากหุ้นนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเท่าเดิม ส่วนต่อมาส่วนที่สองของส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ที่เราเรียกว่าส่วนเกินมูลค่าหุ้น ส่วนตรงนี้เนี่ยเกิดจากการขายหุ้นเพิ่มทุนได้เกินราคาพานะคะ ก็คือแต่ละบริษัทเนี่ยจะมีราคาพานะคะ ที่คิดจากทุนจดทะเบียนแล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้น ถ้าเขาขายหุ้นเพิ่มทุนนั้นเนี่ยได้สูงกว่าราคาพา ส่วนที่เกินตรงนี้ค่ะ จะถูกบันทึกอยู่ในส่วนเกินมูลค่าหุ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผู้ถือหุ้น แต่ของหุ้นนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการเพิ่มทุนนะคะ ส่วนเกินมูลค่าหุ้นก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิม งั้นเรามาดูส่วนที่สามกันค่ะ ว่าเป็นขึ้นจากส่วนนี้หรือเปล่า กำไรหรือขาดทุนสะสม กำไรหรือขาดทุนสะสมเนี่ยเป็นผลรวมของกำไรหรือขาดทุนสุทธินะคะ ที่ได้จากการดำเนินธุรกิจตั้งแต่ที่เปิดกิจการมานะคะ มันก็จะสะสมสะสมเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเป็นกำไรก็จะทำให้ตรงกำไรสะสมเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นขาดทุนสะสมสะสมเข้ามาเนี่ยมันก็จะขาดทุนนั่นเองนะคะ แต่ว่าจากหุ้นนี้เนี่ยเราเห็นแล้วตั้งแต่ในตารางงบย่อเนี่ยกำไรของบริษัทก็ไม่ได้ถึงขนาด ห้าร้อย กว่าล้าน แค่เป็นหลักหน่วยเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูในส่วนที่สี่กันค่ะ องค์ประกอบอื่นของส่วนผู้ถือหุ้น ตรงนี้จะเป็นส่วนต่างที่เกิดจากการปรับมูลค่าทรัพย์สินนะคะ อย่างเช่น ในกรณีที่มีการตีราคามูลค่าที่ดินใหม่ตามราคาตลาด ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมาบันทึกเข้ามาอยู่ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ซึ่งจะอยู่ในองค์ประกอบอื่นของส่วนผู้ถือหุ้นนั่นเอง ซึ่งพอมาดูหุ้นนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าในสามส่วนแรกเนี่ยมันก็แทบไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เห็นได้ชัดว่าเพิ่มขึ้นมาจาก สามร้อย กว่าล้านขึ้นมาเป็น แปดร้อย กว่าล้าน คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านเนี่ยนะคะ อยู่ในองค์ประกอบอื่นของส่วนผู้ถือหุ้นนั่นเอง ซึ่งพอเราเข้ามาดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเราอยากรู้รายละเอียดให้ไปอ่านหมายเหตุประกอบงบการเงินหรือ โน้ต นะคะ ตรงเนี้ยจะอยู่ในหัวข้อข้อที่ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็ไปอ่านในหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะ มันจะเป็นไฟล์ที่แนบมากับไฟล์งบการเงินฉบับเต็มนั่นเองนะคะ เพราะว่าในไฟล์ที่เป็น zip ไฟล์งบการเงินฉบับเต็มเนี่ย ส่วนแรกก็จะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะคะ ความเห็นของผู้ตรวจสอบบัญชี ต่อมาก็จะเป็นไฟล์ Excel ที่เป็นไฟล์งบการเงินฉบับเต็ม แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยก็มักจะเป็นไฟล์ Word นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือหมายเหตุประกอบงบการเงิน เราก็เข้าไปกดดูในหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อที่ ยี่สิบสอง กันค่ะ พอเราเข้ามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้มันเกิดจากการที่มีการตีราคาที่ดินใหม่นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้องค์ประกอบอื่นของส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ส่วนผู้ถือหุ้นในปี หกสอง เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย กว่าล้านจากตรงนี้นั่นเองค่ะ ฉะนั้นเนี่ยส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยจะประกอบด้วย สี่ ส่วนใหญ่ๆลักษณะนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ